นี่ก็จะเป็นบริเวณ ทางเข้าไปชมพระธาตุนะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับแต่ตอนนี้แดด ผมมาในช่วงไม่ใช่วันหยุดนะครับคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้ นี่ครับพระธาตุขามแก่น กำลังจะบูรณะใหม่นะครับ ไม่ได้ถอดรองเท้าร้อน นะครับ สวยนะครับพระธาตุครับผม เราไหว้กันก่อน ขอให้การงานเปิด ชีวิตเปิดดวงเปิดทรัพย์เปิด ขอให้มีโชคมีลาภ ไหลมาเทมา เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ครับพระธาตุขามแก่น ตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะครับ นี่ก็คือโบสถ์ นี่ครับบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ครับพระธาตุขามแก่นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมานะครับมาได้นะครับบรรยากาศดีร่มรื่นดีนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ โดยรวม นี่อาจจะเป็นพระธาตุเดิมนะครับนี่